Bangchak Golf Clinic
ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ทาง Golfing Ground แล้วก็ GENZ นะครับร่วมกับทาง Bangchak นะครับเป็นกิจกรรมให้กับทางสมาชิกของ Bangchak เนี่ยได้มาร่วมฝึกเล่นกอล์ฟกันนะครับอย่างถูกวิธีโดยมีทีมโปรจาก Golfing Ground เนี่ยมาช่วยนะครับรวมถึงมีอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับที่เอามาช่วยให้นักกอล์ฟเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจสวิงของตัวเอง แล้วก็เล่นกอล์ฟได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับคนที่มีปัญหาในสวิงเนี่ยนะก็สามารถที่จะมาแก้ไขได้ในคลินิกนี้ หรือว่าคนที่ยังเล่นกอล์ฟไม่เป็นเลยก็สามารถที่จะเข้ามาสัมผัสมาเรียนรู้ได้ว่ากอล์ฟเนี่ยเล่นกันยังไงครับ
มีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะ แล้วก็ บางคนก็ตีได้แล้ว บางคนก็เป็น beginner นะคะ ก็จะมีเป็นครึ่งๆกันไปเลยนะคะ
ตอนเช้าเราก็จะให้เด็กเข้ามาฝึกก่อน เด็กๆ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น beginner แล้วก็จะมาฝึกเริ่มต้น basic ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงสายก็จะเป็น part ของผู้ใหญ่ แล้วก็จะมีแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ ก็จะเป็นลูกสั้นแล้วก็เป็นสวิงผลัดกันขึ้นมาเช็ค
นอกจากทีม Golfing Ground แล้ว The Gen ยังพาโปรในสังกัดมาช่วยประกบเช็คสวิงอย่างใกล้ชิด
เป็นประโยชน์มาก ๆ ที่ได้มาเห็นในวันนี้ก็คือทุกคนเอาใจใส่ แล้วก็ทุกคน อยากได้ความรู้เกี่ยวกับกอล์ฟพวกเราก็มีโปรหลาย ๆ คนที่พร้อมที่จะมาช่วยสอน happy ครับวันนี้
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Bangchak Golf Clinic ค่ะ เหมือนได้แชร์ประสบการณ์ ความรู้เกี่ยวกับวงสวิง ก็รู้สึกว่าเขาก็ดีขึ้นเราก็รู้สึกดีใจค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา ในด้านกีฬากอล์ฟของพี่ๆน้องๆทุกคนครับ
คิดว่าควรมีต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าทุกคนก็จะได้พัฒนากอล์ฟอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
วันนี้น้องก็ได้ลองตีตามวงสวิงที่น้องได้เรียนมานะคะ แต่ก็มีโปรมาช่วยดูช่วยจับอย่างน้องเนี่ยค่ะ จะดูขืนๆแข็งๆนิดนึง โปรก็มาช่วยบอกว่าจะต้องผ่อนคลายมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ อะไรเพิ่มเติมไปพัฒนาค่ะ
ก็อยากให้น้องมีประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะ แรกๆตีไม่ถูกเลยอะค่ะลูก ตอนนี้ก็ตีถูกมากขึ้นนะคะ
กิจกรรมนี้ดีมากเลยนะครับ อยากให้ Bangchak สนับสนุนต่อไป ไม่ว่าคนที่จะเพิ่งเริ่มเล่นกอล์ฟหรือว่าพอเป็นบ้างแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ข้อผิดพลาดของตัวเราเองทำให้พัฒนากีฬากอล์ฟได้ดีขึ้นครับ
คิดว่าคุ้มมากเลยครับ เพราะว่า9 point มันก็ไม่ได้เยอะมากมาย แต่ว่ามีโปรมาสอนครั้งหนึ่งก็หลายคน มีเพื่อนบอกมาว่าโปรที่นี่สอนดีมากเลยครับ ก็เลยสนใจมาเข้าร่วม แต่ว่าก็มาถึงก็ช่วงหลังแล้วเพราะกว่าเพื่อนจะบอกครับ ก็อยากให้มีอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอีกก็จะลงชื่อมาเข้าร่วมแน่นอนครับ
ถ้าผมไม่ได้มาวันนี้ผมรู้สึกว่าผมก็จะตีผิดไปตลอดชีวิตเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ผมตีอยู่มันสบายร่างกายเรา แต่มันไม่ถูกวิธีการตี พอให้โปรจับให้เนี่ย รู้เลยว่าอ๋อถ้าเกิดแค่เราจดลูกถูก ยังไงเราก็ตีโดนลูก วันนี้ก็คือ ตีได้ทุกไม้แล้ว จากแต่ก่อนตีได้แค่เหลือ9
โอ้โหเกินคุ้มครับ คุ้มค่ามากครับ สอนดีครับ โปรสอนดีทุกคนเลยครับ แล้วก็โปรให้ ความเอาใจใส่มากครับ มีประโยชน์มากครับ จากที่ผมตีไม่เป็นเลยตอนนี้ตีเป็นแล้วครับ ก็อยากให้มีอีกนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ ได้จากทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่เลยนะครับ
โครงการ Bangchak Golf Clinic นะฮะเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้กับลูกค้า Bangchakgreenmiles นะครับที่เป็นลูกค้าของในเครือ Bangchak คอร์ปอเรชั่นเองเนี่ยนะฮะได้เข้ามาสัมผัสกีฬากอล์ฟนะบางคนก็ เล่นมาแค่แป๊บเดียว บางคนก็เล่นมานานนะฮะก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เข้าถึงกีฬานี้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มศักยภาพตัวเองในการเล่นกีฬาที่ท่านชื่นชอบนะฮะเป็นโครงการที่ต้องการความต่อเนื่องนะครับ โครงการเหล่านี้เนี่ยคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสครั้งต่อไปเนี่ยก็จะได้มาได้ร่วมสนุกกับลูกค้า Bangchakgreenmiles อีกครั้งครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้จากพวกเรา แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆ แบบนี้ในโอกาสหน้า